สวัสดีค่ะ แม่เพลินคนชอบปลูกค่ะ วันนี้แม่เพลินจะชวนเพื่อนๆมาบำรุงต้นยี่หร่าที่แม่เพลินปลูกเอาไว้จ้ะนี่เพื่อนๆมาดูนะ นี่ค่ะนี่ สองต้นนี้เพื่อนๆอาจจะย้อนไปดูคลิปแม่เพลินได้นะ ที่แม่เพลินเคยทำคลิปปลูกตอนนั้นน่ะต้นเขาเล็กๆค่ะแม่เพลินได้มาสองต้นนะเป็นยี่หร่าที่แม่เพลิน ปลูกจาก เมล็ดนะต้นเล็กๆนี่ตอนนี้แม่เพลินมาปลูกเห็นไหมตอนนี้เขากำลังสวยนะคะเนี่ยนี่ต้นนี้เริ่มจะติดดอกแล้ว เริ่มจะเป็นดอกแล้ว ยี่หร่านี่ถ้าเพื่อนๆ ไม่อยากให้เขาแก่นะคะ และเราไม่ได้เอาดอกเขาไว้ทำพันธุ์นะเพื่อนๆสามารถเด็ดทิ้งได้แต่แม่เพลินจะไม่เด็ดนะ แม่เพลินกะว่าจะให้เขาแก่แล้วแม่เพลินจะเอาดอกเนี้ยค่ะทำเป็น เก็บไว้เป็นทำพันธุ์ต่อไปในอนาคตเผื่อสองต้นนี้ตายนะแม่เพลินก็จะ รอให้เขาแห้งแล้วแม่เพลินก็จะเอาไปตากแดดเนี่ยนี่ก็เป็นดอกชุดแรกนะคะนี่เราปล่อยเอาไว้ก่อนนะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะปลูกกับดอกก็เด็ดทิ้งไปเลยแล้วก็เวลาขยายพันธุ์ก็เนี่ยค่ะสามารถเนี่ยค่ะตัดกิ่งที่เราดูว่าเขาไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไปนะเราเอาไปปักชำก็ได้ค่ะวิธีการขยายพันธุ์เนี่ยก็ได้สองแบบนะเราจะปักกิ่งปักชำหรือว่าจะปลูกจากเมล็ดก็ได้อยู่ที่เพื่อนๆจะสะดวกแบบไหนนะคะนี่ดูของแม่เพลินนี่ใบใหญ่อยู่นะนี่ตอนนี้กำลังสวยเนี่ย เอาไปสามารถทำ เมนูได้นะคะนี่แทนกะเพราก็ได้นะเพื่อนๆที่คนไหนไม่มีเวลาจะผัดกะเพราแล้วพอดีกะเพราที่บ้านหมดอ่ะนี่สามารถใช้ใบยี่หร่าเนี่ยค่ะได้เขาหอมกว่านะหอมแรงกว่าหรือเอาไปทำพวกผัดเผ็ดปลาดุกเนี่ยก็ได้เอาไปทำแกงป่าแกงเผ็ดก็ได้นะแม่เพลินก็เลยปลูกเอาไว้นะ นี่แม่เพลินปลูกอยู่ในถุงดำนะคะสองต้น ต้นนี้ถุงนึงนี่ก็ถุงนึงเดี๋ยววันนี้แม่เพลินจะมาบำรุงเขานะคะนี่เดี๋ยวแม่เพลินจะพรวนดินเขาก่อน แม่เพลินปลูกอยู่ในถุงดำเล็กๆเนี่ย หรือใครๆอาจจะไม่ได้ปลูกในถุงดำเหมือนแม่เพลินก็อาจจะปลูกลงดินก็ได้ค่ะนี่ได้ทั้งนั้น ปลูกลงดินหรือปลูกในกระถาง แต่แม่เพลินเห็นว่าก็เป็น เหมือนต้นเขาไม่ได้ใหญ่มากนะเขาเป็นไม้ล้มลุกนะแม่เพลินก็เลยปลูกใส่ถุงดำก็ได้เราจะได้ประหยัด กระถางนะ อย่างเขาเป็นไม้ใบ เรากินใบเขา นี่แม่เพลินนั่งทำเนี่ยหอมมากเลยค่ะนี่ใบเขาเนี่ย ทำแบบผัดเผ็ดปลาไหลอะไรเนี่ยนะแกงป่าแกงบ้านๆนะ แกงไก่บ้านอะไรประมาณนั้นผัดเผ็ดไก่บ้านนี่หอมมาก ตอนแรกแม่เพลินไม่มีนะคะนี่แม่เพลินได้มา2ต้นน้องก็เอามาให้2ต้นเล็กๆเหมือนกับเขาอาจจะเพาะจากเมล็ดนะต้นเล็กๆนี่แม่เพลินปลูกแป๊บเดียว โตแล้ว แต่ยังไม่ได้เด็ดใบไปทำอะไรนะคะเนี่ยเพราะ บ้านแม่เพลินส่วนมาก อาหารง่ายๆก็กินแบบผัดกะเพรา พวกแกงเผ็ดแกงป่านี่ ก็ไม่ค่อยได้แกงเท่าไหร่ ปลูกไว้สวยๆ เผื่อน้องแม่เพลินนะเขาชอบแกง แบบแกงเผ็ดผัดเผ็ดอะไรก็ชอบเดี๋ยวเวลาเขาก็มาเอาได้ สวยอยู่ เดี๋ยวแม่เพลินพรวนดินแล้วนะคะแล้วแม่เพลินจะทำปุ๋ยที่แม่เพลินจะลด นี่แม่เพลินเตรียมน้ำนี่มา10 ลิตรนะถังนี้นะ ที่แม่เพลินจะใช้บำรุงวันนี้ค่ะนี่เป็น EM นะ EM ที่แม่เพลินทำเอง จะหมดแล้วเหลืออยู่2 ขวดแล้วแม่เพลินยังไม่ได้ขยาย เดี๋ยวก็จะเอาเขา
เดี๋ยวต้องมาทำคลิปขยายเพิ่มแล้วแหละ
เดี๋ยวทำขยายเดี๋ยวตอนนี้แม่เพลินใช้ของนี้ไปก่อน อุ้ยแม่เพลินจะใส่สัก ประมาณครึ่งนี้นะ EM เนี่ยเขาจะช่วยเรื่องเขาไปปลดปล่อย ธาตุอาหารที่ในดินนะคะมันอย่างแม่เพลินอาจจะใส่เป็นพวกขี้วัวหรือใส่พวกใบไม้เปื่อยๆอะไรลงไปเนี่ยค่ะ EM เนี่ยเขาจะไป ช่วยย่อย ทำให้ใบไม้ที่เราใส่ไปหรือว่าขี้วัวที่เราใส่ไปนะคะทำให้เขาย่อยเร็วแล้วก็ ต้นไม้เราเนี่ยก็สามารถจะดูดซึมนำไปใช้เป็นปุ๋ยได้ นี่แม่เพลินใช้อันนี้เป็นนมสดรสจืดแต่เป็นนมหมดอายุของลูกสาวนะคะเนี่ย เป็นนมหมดอายุแล้ว ซื้อมากินไม่หมดหมดอายุซะก่อนนี่แม่เพลินจะใส่ไป ประมาณเท่ากับ EM เลยนะเพราะว่านมนี่เราไม่ได้หมักนะเราสามารถใส่เยอะได้ นมนี่เป็น แคลเซียมค่ะเนี่ย เราใช้เป็นปุ๋ยบำรุงใบได้อย่างดีนะใบก็จะเขียว จะใบใหญ่ใบเขียว แล้วก็ ลำต้นแข็งแรง ทำให้ดินร่วนซุยค่ะนี่แม่เพลินรดก็ทำให้ดินที่แม่เพลินรดเนี่ยร่วนซุย ถึงแม่เพลินไม่กินแม่เพลินก็มาบำรุงตลอดกับใบยี่หร่าเนี่ยเพราะว่า ใบก็สวยนะใบก็ใหญ่ เดี๋ยวแม่เพลินก็รด วันนี้ครึ้มๆหน่อยนะคะนี่ฝนทำท่าจะตก บ้านแม่เพลินช่วงนี้ฝนก็ตกบ่อยนะ ก็บอกว่าอะไรนะฝนปีนี้มาเร็ว ปกตินะประมาณกรกฎาเนาะฝนถึงจะเริ่มมา เริ่มเข้าหน้าฝนแต่เนี่ย มีนาฝนที่บ้านแม่เพลินนี่ตกบ่อยมาก เพิ่งหมดไปไม่กี่วันรอบแรกอ่ะมาจนแบบน้ำท่วม ต้นไม้ยายก็ปลูกเอาไว้ตายหมดเลยโดนน้ำท่วม แต่ของแม่เพลินส่วนมากแม่เพลินจะปลูกในกระถางก็เลยรอด ถ้าปลูกลงดินอ่ะบางทีน้ำใต้ดินเยอะเกิน เดี๋ยวแม่เพลินรดให้ต้นมะอึกนี่หน่อยนะ มะอึกกำลังออกลูกแล้วนะคะมะอึกแม่เพลินอ่ะกำลังติดลูกแล้วนะน้องออมถ่ายมะอึกดูเห็นลูกยัง ต้นมะอึกอ่ะ
นี่ไง
นั่นมะอึกกำลังจะติดลูกแล้วนะติดทุกต้นเลยนะเพราะว่า แม่เพลินปลูกไว้4 ต้น เดี๋ยวมาดูนี่ต่อมาดูยี่หร่าก่อนแม่เพลินลืมนี่แม่เพลินเตรียมปุ๋ยมาด้วย แก่แล้วนะหลงหลงลืมลืม ไอ้ปุ๋ยเนี่ยเป็นปุ๋ยหมักที่แม่เพลินทำเองนะคะนี่แม่เพลินหมักจากเศษหญ้าเศษอะไรนะตอนนี้ไม่ได้ไปซื้อขี้วัวแม่เพลินก็เลยเอาปุ๋ยหมักมาใส่ก่อน นี่เดี๋ยวเอาใหม่เอาปุ๋ยหมักใส่โรยให้เขาหน่อยนะ ปุ๋ยหมักนี่ เขาก็ช่วย เนี่ยค่ะเรื่องใบเรื่องอะไรเนี่ยแล้วเป็นปุ๋ยหมักไนโตรเจนด้วยเพราะว่าแม่เพลินก็ใช้หญ้า ใช้อะไรมาหมักอย่าใส่เยอะนะ ใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวเขา เค็มเกิน เอาปุ๋ยมาตั้งแล้วก็ลืมใส่ รดใหม่รดใหม่ บำรุงให้ใบใหญ่ๆเลย ถ้าอ้วนๆนะคะเนี่ยใบยี่หร่าเนี่ยบางทีก็เท่าฝ่ามือเลยนะใบเขาน่ะ อ้วน เดี๋ยวแม่เพลินรดให้มะอึกหน่อยนะ มะอึกแม่เพลินปลูกไว้4 ต้นตอนนี้ก็กำลังติดลูก ทุกต้นเลย ใส่ปุ๋ยด้วย ใส่ไม่ไหวมะอึกหนามเยอะ หนามเยอะมาก เดี๋ยวมะอึกเนี่ยเวลาลูกเขาเป็นลูก ที่กินได้คือลูกเขาจะเหลืองนะคะเนี่ยลูกเขาจะเหลือง เอาใส่น้ำพริก บ้านแม่เพลินก็เอาใส่น้ำบูดู ยิ่งตอนนี้มะนาวแพงนะ เราพยายามหา วัตถุดิบที่จะมาแทนมะนาวได้อย่างเช่นมะม่วงมะอึก อะไรอีกอะที่ตอนนี้มะขามเปียก ที่เราสามารถเอามาแทนมะนาวได้ แม่เพลินก็ปลูกไว้มะนาว แต่ตอนนี้ยังไม่มีลูก ไม่ค่อยได้บำรุงวันก่อนก็ไม่ค่อยสบายอยู่หลายวันก็ไม่ค่อยได้บำรุง ไอ้มะนาวไร้เมล็ดแม่เพลินก็ มีลูกแต่ว่ายังเล็กอยู่ นี่ ค่ะเดี๋ยวแม่เพลินจะพาเพื่อนๆไปบำรุง ต้นสาระแหน่ที่แม่เพลินปลูกเอาไว้นะคะ อยู่ตรงหน้าบ้านนู้นค่ะไปกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆนี่เป็นสาระแหน่นะคะที่เพื่อนๆเห็นว่าทำไมต้นเขาเล็กเนี่ยพอดีวันก่อนที่แม่เพลินไม่สบายนะคะตอนนั้นเขาตายหมดเลย เขายุบค่ะเพราะว่าเหมือนกับไม่มีใครดูแลเขานะแม่เพลินก็เลยเอากรรไกรมาตัดหมดเลยค่ะตัดหมดเลยแล้วเขาก็ขึ้นมาใหม่ค่ะนี่ตอนนี้เขากำลังขึ้นนะ เนี่ยถ้าใครปลูกสาระแหน่แล้วเห็นว่าเขายุบตายเนี่ยอย่าไปถอนทิ้งนะคะเนี่ย เราเพราะว่ารากเขาอยู่ในดินนะคะเราสามารถตัด แล้วเขาก็รากเขาอ่ะเขาก็จะแตกใหม่ออกมาค่ะเนี่ยเห็นไหมหลังจากนั้นเราก็มาบำรุงได้เลยเนี่ย แม่เพลินตัดไปไม่กี่วันเองนะตอนนี้เขากำลังเริ่มแตกเนี่ยเดี๋ยวแม่เพลินใส่ ปุ๋ยหมักให้เขาก่อน เอาปุ๋ยหมักโรยๆก่อนนะ จะไปเอาขี้วัวอยู่เพราะว่าขี้วัวหมด นี่กับมือนี่แหละนี่โรยโรยทั่วๆ แล้วเนี่ยแม่เพลินเนี่ยหลายรอบแล้วนะคะที่เอาเขายุบไปน่ะคือเหมือนกับถึงเวลาเขาอะนะเขาแก่เราบางทีเขางามๆแล้วเราก็ไม่ได้ตัดกินค่ะเราก็ปล่อยเขาไว้มันยังไม่ได้มีเมนูอะไรนะพอถึงเวลาเขาก็จะยุบฝ่อไป เราก็ไม่ต้องทำอะไรมากเราก็แค่ เอากรรไกรมาตัดเขาออก แล้วก็บำรุงใหม่เนี่ยเดี๋ยวก็งามขึ้นมาใหม่อีกค่ะ ก็อยู่แบบนี้แหละ ถ้าเราหมั่นดูแลเขาก็จะไม่หมดไปจาก สวนจากบ้านเรานะเราจะได้มี สาระแหน่กินตลอด เพราะว่าเวลาบางครั้งที่เราต้องการทำนะถ้าไม่มี เราก็ขัดใจเนี่ยแม่เพลินก็เลย พยายามจะให้เขามีตลอดกินไม่กินก็ปลูกเอาไว้ แล้วก็รดน้ำเขาเดี๋ยวแม่เพลินจะเอาดินมาเติมให้เขาอีก นี่ถอนไม่ได้นะคะเนี่ยพอถอนเนี่ยรากเขาจะอยู่ถึงกันหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวอีกหน่อยนะเปิดแป๊บเดียวนะนี่แม่เพลินบำรุงวันนี้นะอีกสักอาทิตย์หนึ่งนะเนี่ยเต็ม รังโฟมเหมือนเดิม ถ้าเขาดูแลเขาอ่ะเดี๋ยวเขาก็โตเร็ว นี่ข้างๆนี่ แม่เพลินให้เพื่อนๆดูอะไรนี่ต้นอะไรคะใครรู้จักบ้าง นี่เป็นต้นกระท่อมนะคะเนี่ย นี่เป็นต้นกระท่อมที่แม่เพลิน ทำคลิปปลูกประมาณสักเดือนได้แล้วมั้งเนาะ ที่แม่เพลินทำคลิปปลูกตอนนั้นต้นก็ประมาณนี้ค่ะเนี่ยต้นนิดเดียว แม่เพลินซื้อมาต้นกี่บาทนะลูกต้น30ไหม
30
ต้น30 บาทแล้ว ก็มีอยู่ยอดเดียว ทีนี้แม่เพลินมาเด็ดค่ะนี่แม่เพลินมาเด็ดตรงนี้แม่เพลินเด็ดยอดเขานะตอนนี้เขาแตกออกมาเป็น2ยอดเห็นไหมคะเนี่ยแตกออกมาเป็น2ยอดกำลังงามเลย ตอนแรกแม่เพลินว่าจะเอาไปลงดินนะแต่ไม่ละปลูกในกระถางนี่แหละ ไม่ต้องให้ต้นก็ใหญ่มากเพราะเราปลูกเอาไว้แค่ดูเราไม่ได้ปลูกขายตอนนี้ก็เป็น2ยอดอยู่นะคะนี่เดี๋ยวแม่เพลินจะรออีกสัก 5 วัน 10 วันนะแม่เพลินก็จะเด็ดยอดเขาอีกนะนี่เด็ดตรงนี้เด็ดตรงปลายยอดเขาทั้งสองอันเนี่ยแล้วกลายเป็นว่ายอดเนี้ยพอเราเด็ดใช่ไหมเขาก็จะแตกออกมาใหม่เป็นสองยอด ฝั่งนี้ก็เหมือนกันพอเราเด็ดปั๊บเขาก็จะแตกออกมาเป็นสองยอดก็เท่ากับว่าเราได้ สี่ยอด เราทำแบบนั้นค่ะเขาก็จะเป็นชั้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 นขึ้นไปนะ ก็จะเป็นพุ่มสวยนี่ดูใบ นี่กำลังสวยเลย ที่แม่เพลินบอกว่าปลูกเอาไว้เพื่ออะไรนะเอาไว้ชุบแป้งทอด ชุบแป้งทอดกินได้นะแม่เพลินพูดไปงั้นแหละแต่แม่เพลินจริงๆแม่เพลินไม่กล้ากินนะ เราไม่เคยกินเราก็ไม่รู้จะเป็นไงมั่งนะ ก็ปลูกไว้ดูเล่นปลูกไว้สวยๆเผื่อใครมาขอแม่เพลินปลูกต้นเดียวค่ะปลูกอยู่ในกระถางต้นเดียว วันนั้นสั่งมาขาย หมดแล้วเหลืออยู่ต้นเดียว ก็เลยปลูกเล่นๆเอาไว้ดูเล่นในบ้าน เดี๋ยววันนี้แม่เพลินจะมาบำรุงเขาอีกนะ แม่เพลินได้ยินช่องไหนก็บอกนะบอกว่าเอาไปชุบแป้งทอดได้อร่อย แม่เพลินก็คงไม่กล้ากิน พอใส่ปุ๋ยหมักให้เขาเสร็จนะแม่เพลินก็รดน้ำนี่ แม่เพลินจะรดน้ำก็แบบนี้ค่ะทุกวันบางวันก็เอาน้ำซาวข้าวมารด เอาน้ำซาวข้าวมารดเรามีอะไรเรามีปุ๋ยตัวไหนจะเป็นน้ำ ปุ๋ยคอกก็ได้ค่ะเป็นน้ำขี้วัว คือเรามีตัวไหนเราสามารถใช้ได้หมดถ้าเป็นปุ๋ยเกี่ยวกับ ทางใบนะ เพราะว่าเราเน้นใบเขานะ นี่แล้วยิ่งอยู่ในกระถางแบบนี้เราดูแลง่าย เนี่ย ตอนนี้ใบกำลังงามเลย แต่เขาก็มีหนอนเหมือนกันนะคะเนี่ยแม่ควรเห็นตัวอะไรมากินนะเป็นใบเป็นรูๆนะ มีเหมือนกันขนาดเป็นใบกระท่อมนี่นะหนอนยังกินหรือว่าแมลงอะไรชอบมากินตั๊กแตนหรือเปล่าที่เป็นรูๆเนี่ย ลูกว่าตั๊กแตนไหม ใช่ไหมเพราะมันไม่มีตัว แต่มันเป็นรูๆ ที่จริงแม่เพื่อนน่าจะปลูกสัก 2-3 ต้นเนาะ ปลูกไว้ดูเล่นกันนี่สวยๆจะได้รู้ว่า เวลาต่อไปต้นเขาจะสูงประมาณไหนนะเราปลูกอยู่ในกระถางนะเราไม่ได้เอาลงดินเนาะ พอแล้วค่ะแค่นี้ นี่แม่เฟิร์นก็รดปุ๋ย ใส่นมเมื่อกี้ที่แม่เฟิร์นเหลือจากโน้นนะนมก็บำรุงใบนะคะนมเป็นแคลเซียมนะแล้วก็ EM ก็เนี่ยมาช่วยย่อยเพราะแม่เฟิร์นจะเอาหญ้าเอาใบไม้เนี่ยค่ะมาใส่ให้เขาเนี่ย เอาหญ้าแล้วพอดีแม่เฟิร์นก็ใส่ EM ไปนะเขาก็จะช่วยเนี่ยช่วยย่อย ทำให้เป็นปุ๋ยของต้นไม้นะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะแม่เพลินก็ชวนเพื่อนๆมาบำรุงต้นไม้ที่แม่เพลินปลูกเอาไว้หน้าบ้านนะคะ มีทั้งใบยี่หร่าแล้วก็มีใบ เนี่ยค่ะ มีต้
กระท่อม
นกระท่อมแล้วก็ใบสาระแหน่ค่ะเนี่ยปุ๋ยก็ปุ๋ยตัวเดียวกันเนี่ยค่ะมันเป็นปุ๋ยบำรุงใบนะเราสามารถใช้ได้กับต้นไม้หลากหลายนะคะเพื่อนๆสนใจตัวไหนก็ลองหามาปลูกไว้เป็นผักสวนครัวหน้าบ้านเรานะคะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่เพลินก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาชมคลิปของแม่เพลินนะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่เพลินด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ